เดี๋ยวมาดูเลขธูปกันเนาะ วันนี้เป็นพิธีเนาะ จะขึ้นบ้านใหม่เนาะ ขึ้นบ้านใหม่วันนี้วันที่ 9 วันที่ 9 วันดีเนาะจ้ะท่านผู้ชม ไหนลูก เลขธูปอยู่ตรงไหนลูก อ๋อ ตอนนี้น้องอธิษฐานแล้ว น้องมะลิอธิษฐาน
ขอให้ลุงกบมีความสุขเยอะๆ นะ
ค่ะ แล้วนี่เลขธูปอยู่ไหนลูก
ลุงกบอยู่ตรงไหนคะ
ลุงกบ ขอให้ลุงกบไปวิ่งอยู่บนสวรรค์ดีๆ นะ
อ๋อ ขอให้ลุงกบไปวิ่งอยู่บนสวรรค์นะ วันนี้เลขธูปลุงกบมาแล้วใช่ไหมลูก
ลุงกบ
อะไรคะ
ไหนเลขธูปอะไรคะ ไหนชี้ให้ป้าดูหน่อยลูก วันนี้
ชี้ เอามือนี่ชี้
วันนี้น้องมะลิมาจุดเลขธูป มาบอกเลขธูปลุงกบเนาะ เลขธูปมาแล้วค่ะ เลขธูปมงคลขึ้นบ้านใหม่เนาะ วันนี้เลขธูปมงคลขึ้นบ้านใหม่ นี่ไงมาแล้ว 364 จ้ะ 364 เลขธูปมงคล ขึ้นบ้านใหม่
ขออธิษฐานให้หนู
อ๋อ น้องมะลิบอกขออธิษฐาน ไหนอธิษฐานว่ายังไงลูก
ขอให้ลุงกบมีความสุข ขอให้ลุงกบไปวิ่งอยู่บนสวรรค์ดีๆ นะ
จ้า วันนี้วันมงคล วันนี้เป็นวันมงคลขึ้นบ้านใหม่เนาะ วันที่ 9 ก้าวหน้าก้าวไกล ก้าวหน้าก้าวไกล เจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองจ้า
ลุงกบ ลุงกบ หนูรักลุงกบ
อ๋อ ลุงกบมาบอกเลข ลุงกบไปวิ่งอยู่บนสวรรค์ น้องบอกลุงกบไปวิ่งอยู่บนสวรรค์ แต่วันนี้ลุงกบมาให้โชคเนาะ
ไปนอนห้องแอร์
อ๋อ วันนี้ลุงกบไปนอนให้ วันนี้เป็นแนวทางเนาะ สปป.ลาว ข้ามโขงไปฝั่งลาววันนี้
โอ้โห หมด
เป็นเลขธูปมงคลนะจ๊ะ พิธีขึ้นบ้านใหม่ พิธีมงคลเนาะ วันนี้วันที่ 9 นะจ๊ะท่านผู้ชม 9 พฤษภานะจ๊ะ 2568 เนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะนำแนวทางเลขธูปมงคลเนาะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะจ๊ะเพิ่นได้มาจุดนะจ๊ะ จุดขอวันนี้ จะไปเที่ยวข้ามโขงก่อนนะจ๊ะ เพิ่นบอกว่า เจ้าของบ้านเพิ่นบอกว่าไปเที่ยวข้ามโขงก่อนแล้วค่อยตามไปไทยนะจ๊ะท่านผู้ชม สำหรับเลขธูปมงคลนะจ๊ะ เลขธูปมงคลมื้อนี้เนาะจ๊ะท่านผู้ชม เลขธูปมงคลวันนี้จ้า 364 จ้ะท่านผู้ชม 364 เนาะ ให้ท่านผู้ชมนำไปเป็นแนวทางข้ามโขงวันนี้ก่อนเนาะจ้ะ ไปเพื่อนบ้านวันนี้ก่อนเนาะจ้ะท่านผู้ชม แล้วค่อยตามไปไทยเนาะจ้ะ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านของ สปป.ลาววันนี้ก่อน หลังจากเที่ยวเพื่อนบ้านเสร็จเราก็ตามไปไทยเนาะจ้ะ แล้วก็ไปเที่ยวไทย ไปกินขนมไทยกันเนาะ สำหรับแนวทางนะจ๊ะ เลขธูปมงคลนะจ๊ะ มหามงคล พิธีมงคล มหามงคลขึ้นบ้านใหม่เนาะจ้ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 9 พฤษภาเนาะจ้ะ 2568 เนาะจ้ะ ขึ้นบ้านใหม่พิธีมงคลเนาะ ก็ก้าวหน้าก้าวไกลเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนาะ สำหรับพิธีขึ้นบ้านใหม่ของพิธีมงคลเนาะจ้ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะ เพื่อนบ้านก่อนเนาะ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านเนาะ สปป.ลาว ข้ามโขง ไปเที่ยวข้ามโขงก่อน แล้วค่อยตามไปไทยเนาะจ้ะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางเนาะจ้ะท่านผู้ชมของ ข้ามโขงก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม ไปเที่ยวข้ามโขงก่อนแล้วค่อยตามไปไทยเนาะ สำหรับพิธีมงคลขึ้นบ้านใหม่เนาะจ๊ะ เดี๋ยวป้าโยจะพาไปขึ้นไปดูเจ้าของบ้านนะจ๊ะ ที่เพิ่นจุดเลขธูปเนาะ เลขธูปมงคล 364 ก็เป็นพิธีมงคลนะจ๊ะท่านผู้ชม พิธีมงคลขึ้นบ้านใหม่เนาะ ก็เป็นพิธีของเรียบง่าย เป็นพิธีแบบเรียบง่ายเนาะจ๊ะท่านผู้ชม ก็ทำแบบบ้านๆ เนาะ ก็บ่ได้จัดใหญ่จัดโตเนาะจ๊ะท่านผู้ชม ก็จะมีพวกเครื่องครัวนะจ๊ะ ขนเครื่องครัว ข้าวสาร แล้วก็เป็นถั่วนะจ๊ะ เป็นงาเนาะจ๊ะท่านผู้ชม ก็ขนเข้ามาไว้กลางบ้านก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม ก็เป็นพิธีเรียบง่ายแบบบ้านๆ จ้ะท่านผู้ชม ก็ 364 เนาะจ้ะ สำหรับแนวทางเลขธูปมงคลพิธีมหามงคลขึ้นบ้านใหม่เนาะจ้ะ 364 เนาะจ้ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปเป็นแนวทางเนาะ สปป.ลาวก่อนเนาะจ้ะ ข้ามโขงไปเที่ยวฝั่งลาวก่อนเนาะท่านผู้ชม แล้วค่อยตามไปรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ตามไปรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ ก็ตามไปในวันที่ 16 พฤษภาคมนะจ๊ะ 2568 นะจ๊ะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางขนมไทยเนาะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าโยจะให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะไปเบิ่งเลขธูปมงคลในพิธีมหามงคลอีกทีหนึ่งเนาะจ๊ะท่านผู้ชม 364 เด้อจ้ะท่านผู้ชม 364 เนาะ เลขธูปมงคลในพิธีมหามงคลนะจ๊ะ ขึ้นบ้านใหม่เนาะ 364 จ้ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปเป็นแนวทาง ข้ามโขงไปเพื่อนบ้านก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม แล้วค่อยตามไปไทยเนาะ เนาะจ๊ะ ส่วนผู้ใด เอฟซีท่านใดที่จะนำไปเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะจ๊ะ ก็นำไปเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เนาะจ๊ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ หมานๆ เนาะจ๊ะท่านผู้ชม กับพิธีขึ้นบ้านใหม่เนาะ มงคลดีนะจ๊ะ เลขดีมงคลดีเนาะ 364 เนาะจ๊ะ ป้าโยก็ขอล่ำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ